ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้ขอรับการประเมิน นางสาวเพ็ญรัตน์ คัทจันทร์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านนางเลิศ ตำบลพุ่มแก อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1 ประวัติส่วนตัว นางสาวเพ็ญรัตน์ คัทจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2526 ปัจจุบันอายุ 41 ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลเรณู อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม ประวัติการศึกษา วุฒิปริญญาตรี วิทยาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยนครพนม ประวัติการเข้ารับราชการ เริ่มบรรจุแต่งตั้งตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2555 โรงเรียนบ้านท่าแต้ปุ่งแก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2557 ดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนบ้านท่าแต้ปุ่งแก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ที่โรงเรียนศรีโพนทองวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1 วันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ที่โรงเรียนบ้านนางเลิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1
ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน
โรงเรียนบ้านนางเลิศเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่เลขที่ 110 หมู่ที่ 16 ตำบลพุ่มแก อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม รับนักเรียนในเขตบริการจำนวน 3 หมู่บ้าน คือบ้านนางเลิศหมู่ที่ 5 หมู่ที่ 6 และหมู่ที่ 16 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 52 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 7 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านนางเลิศ มุ่งส่งเสริมและพัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรมนำความรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ยกระดับความรู้ความสามารถตามมาตรฐานการเรียนรู้ ครูเป็นครูมืออาชีพตามมาตรฐานวิชาชีพ สร้างภูมิคุ้มกันต่อต้านโรคระบาดและสิ่งเสพติดในสถานศึกษาและชุมชน ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาอย่างเต็มศักยภาพ การปฏิบัติงานของผู้อำนวยการสถานศึกษา มีการบูรณาการงานทั้ง 5 ด้าน ให้เชื่อมโยงและสอดคล้องกันดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการพัฒนาหลักสูตร ได้ดำเนินการประชุมหารือ และแต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อดำเนินการวางแผนการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรรายกลุ่มสาระการเรียนรู้ ด้านการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ จากนั้นค่อยให้คำแนะนำด้วยวาจาและให้คำแนะนำขณะเข้าทำการนิเทศ การจัดการเรียนการสอน ใช้วิธีการพูดคุยในลักษณะการให้ความคิดเห็นรูปแบบของ PLC ส่งเสริมให้ครูเห็นความสำคัญของการพัฒนาตนเอง และพัฒนาความรู้ด้านการบริหารจัดการสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล สามารถพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มาใช้สำหรับช่วยในการจัดการเรียนการสอน แนะนำช่วยเหลือให้ครูสามารถอบรม พัฒนาตนเอง พัฒนาห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และสื่อเทคโนโลยีในชั้นเรียน เพื่อให้ครูสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีคุณภาพและมีความสุข มีการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ประชุมหารือรับฟังข้อเสนอแนะ ข้อคิดเห็นร่วมกัน จัดทำปฏิทินการนิเทศและดำเนินการนิเทศในโรงเรียน จัดให้มีการวิจัยในชั้นเรียน ปีการศึกษาละ1เรื่อง โดยให้ครูศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียน เป็นการจัดทำวิจัย โดยให้ความช่วยเหลือ ให้คำแนะนำซึ่งกันและกัน มีการแต่งตั้งคำสั่งคณะกรรมการดำเนินงาน การจัดระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ภายในสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จัดทำแผนปฏิบัติการระบบบริหารงานทั้ง 4 ฝ่าย และรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาทุกปีการศึกษา
องค์ประกอบที่สอง
ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา แต่งตั้งคำสั่งปฏิบัติราชการของครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้คำแนะนำ ให้ความรู้เกี่ยวกับระเบียบแบบแผน ข้อบังคับแก่คณะครู และบุคลากรในสถานศึกษา เมื่อมีปัญหาให้คำปรึกษาโดยยึดหลักตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนเป็นที่ตั้ง การมอบหมายเพื่อบังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรในสถานศึกษา และบริหารกิจการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบและข้อบังคับ การบริหารงานบุคคล การบริหารงานงบประมาณ และการบริหารงานทั่วไปของสถานศึกษา มอบหมายงานแต่ละฝ่ายให้ข้าราชการครูเป็นผู้รับผิดชอบ แจ้งภาระงานและดำเนินการตรวจสอบการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมให้มีการพัฒนาทักษะทางภาษาอังกฤษ อำนวยความสะดวกให้ครูในการเข้ารับการอบรม และการวิเคราะห์ทำข้อสอบวัดความรู้ร่วมกัน การส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หรือภาษาต่างประเทศ และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม อบรมการสื่อสารนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ประจำปี 2566 อบรมออนไลน์การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ตัวชี้วัด ระหว่างทางและปลายทางเป็นฐานยกระดับคุณภาพนักเรียนเป็นระบบ การบริหารกิจการผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐาน ตัวชี้วัด สมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน และดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยดำเนินการเก็บข้อมูล วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ประเมิน สังเกต และประมวลผลข้อมูลผู้เรียน ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษา ศึกษาข้อมูล ระเบียบ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง การดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษา
องค์ประกอบที่สาม
ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน ดำเนินงานตามแผนงาน นโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ไปปฏิบัติส่งเสริมสนับสนุน กำกับและติดตามให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนดไว้ สร้างหรือนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา นำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลใหม่ๆ มาใช้ในสถานศึกษาในรูปแบบต่างๆ ให้คณะครูบุคลากรทางการศึกษา มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศึกษาในสถานศึกษา สามารถร่วมกันแนะนำแสดงความคิดเห็นเรื่องต่างๆ ร่วมกัน ในการบริหารงานที่ได้กล่าวมาข้างต้นนั้น เป็นการบูรณาการแบบมีส่วนร่วม มาเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพโรงเรียน ในการสร้างทีมงาน ระดมความคิดในการน้อมนำศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มาเป็นหลักคิดในการดำเนินงาน และผสมผสานกับบริบทของโรงเรียน แบบปันสุขโมเดล องค์ประกอบที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้องกับชุมชน และเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างสถานศึกษา และภาคส่วนอื่นในลักษณะของการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ร่วมกันหาแนวคิด วางแผนการร่วมกัน พัฒนาผู้เรียนร่วมกัน จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น พัฒนาระบบการให้บริการชุมชน เข้าถึงชุมชน ได้มีส่วนร่วมในฐานะผู้ให้บริการทางวิชาการแก่ชุมชน องค์ประกอบที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารการศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น การศึกษาขอบเขตของหน้าที่รับผิดชอบ ดำเนินการศึกษาภาระงาน หากยังมีภาระด้านใดที่ยังไม่เข้าใจ หรือต้องการพัฒนาให้ดำเนินการศึกษาค้นคว้า พัฒนาฝึกฝน ส่งเสริมให้คณะครูมีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษา นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน สร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ
ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ขอขอบพระคุณค่ะ